สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Panthip channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นที่จะนำมาเสนอทุกคนก็คือประเด็นแฮชแท็กปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะ ซึ่งนางก็เป็นดาราแถวหน้าของเมืองไทยอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยนางก็ได้โพสต์นะคะ นางบอกว่าเมื่อตอนเที่ยงคืน คุณแม่ล้มหัวฟาดพื้นสลบไม่รู้ตัวเลยรีบนำส่งโรงพยาบาล คุณแม่หยุดหายใจไปสิบนาที แต่คุณหมอช่วยปั๊มและฉีดยา คุณแม่กลับมาหายใจอีกครั้ง แต่ยังอยู่ในอาการโคม่า แต่เรื่องที่ทำให้เจ็บช้ำหัวใจที่สุดก็คือ ตอนที่คุณแม่ล้มสภาพที่เห็นคือเลือดกองเต็มพื้น ขณะที่กำลังเคลื่อนย้าย เห็นว่าคุณแม่เริ่มปากม่วง จึงตัดสินใจอุ้มคุณแม่ขึ้นรถ โดยมีพี่สาวขับ และตัวเรานั่งประคองคุณแม่ ระหว่างทางได้โทรศัพท์ไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ขอเอ่อไม่เอ่ยชื่อเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านจังหวัดนนทบุรี และราคาค่อนข้างสูง ว่ารบกวนส่งโรงพยาบาลมารับได้ไหม หากสวนทางกันจะได้รับคุณแม่ขึ้นรถที่มีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเหลือชีวิตคุณแม่ได้ทันเวลา เพราะดูอาการแล้วแม่แย่มากๆ เลือดยังไหลเต็มมือ ทางโรงพยาบาลรับโทรศัพท์แจ้งว่าตอนนี้ไม่มีรถ เลยบอกว่างั้นขอรบกวนเตียงและทีมงาน ให้พร้อม เพราะตอนนี้คุณแม่หมดสติปากม่วงและเลือดออกเยอะมาก ไม่รู้ว่าหยุดหายใจหรือยัง ซึ่งจะเดินทางใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาที ปรากฏว่าพอไปถึงสิ่งที่เห็นก็คือไม่มีพนักงานคนไหนอยู่ตรงส่วนฉุกเฉินเลยสักคนนะคะ จึงกดแตรเรียกประมาณเกือบ สามสิบ วินาที ซึ่งเป็นเวลานานมากสำหรับคนไข้ที่บอกว่าที่โทรมาบอกแล้วว่ามีโอกาสเสียชีวิต เพราะหมดสติไม่รู้เรื่อง พอมีคนออกมาหนึ่งคนก็เดินแบบไม่กระตือรือร้น เรียกเพื่อนมาอีกคนและไม่มีเตียง standby กว่าจะเข็นเตียงออกมา เตียงมาแบบไม่ได้รวดเร็ว ควรค่ากับสิ่งที่แจ้งไปว่าแม่เสี่ยงกำลังเสียชีวิต แถมบอกให้ถอยรถถอยอยู่นั่นแหละ ก็มันออกได้แล้ว ก็บอกให้ถอย จนถามว่าถอยทำไมยกแม่ได้แล้วค่ะ เราเปิดประตูให้พนักงาน พนักงานที่อุ้มแม่ตัวใหญ่สองคนเง้อเง้อเงินเงินทำท่าเหมือนยกไม่ได้สักที ทั้งที่ผู้ชายตัวใหญ่ ไม่กระตือรือร้นจนต้องตะคอกว่า พี่คะ ออกแรงหน่อยได้ไหมคะ หนูตัวเล็ก ยังยกแม่ได้เลย พอโดนด่าแล้วมีแรงยกแม่ active รีบเข็นแม่เข้าห้องฉุกเฉิน ซึ่งมีพนักงานน้อยมาก ค่อยๆเดินออกทีละคนแบบไม่ช้า แต่ก็ไม่ได้เร็วเท่าที่คนคนหนึ่งกำลังจะตาย พอแม่เข้าห้องฉุกเฉิน สิ่งที่เห็นคือปั๊มหัวใจแม่ คือแม่หมดลมหายใจแล้ว ชีพจรไม่มีแล้ว โมโหมากๆ จึงถามพนักงานที่รับโทรศัพท์เมื่อ สิบห้า นาทีที่แล้วว่าทำไมไม่เตรียมเตียงไม่มีบุคลากรสักคน standby ยังกะโรงพยาบาลร้าง บีบแตรเกือบ สามสิบ วินาที กว่าจะออกมา ทีละคนสองคน พนักงานต้อนรับแจ้งว่าเดินไปเข็นเตียงค่ะ เลยสวนกลับว่าเข็นเตียงใกล้จากห้องนี้อะไรตั้ง สิบห้า นาที แล้วโทรมาแจ้งแล้วว่ามีคนไข้โคม่า ปากม่วงเลือดไหลไม่หยุด ไม่รู้เสียชีวิตยัง แต่สิ่งที่คุณเตรียมพร้อมให้กับเราแบบนี้เหรอ มีห้องฉุกเฉินไว้ทำไม ทำไมถ้าไม่มีอะไรพร้อมทั้งรถทั้งคนทั้งเตียง แล้วก็เป็นสัญลักษณ์คำถามนะคะ อันนี้คือโพสต์แรกที่ทำให้เกิดประเด็นร้อนแรงกันเกิดขึ้นนะคะ คือในโพสต์ของนางเนี่ย ถ้าไล่ไปดูข้างล่างเนี่ย ก็จะมีคนให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ในแนวตำหนิโรงพยาบาลเสริมกับโพสต์นะคะ ก็คือโพสต์ของนางเนี่ยโดยสรุปคือตำหนิการทำงานของโรงพยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่แม่ของนางเนี่ยล้มหัวฟาดลงไปในห้องน้ำ แล้วก็จะพาส่งโรงพยาบาล แต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเหมือนทางโรงพยาบาลเขาทำงานล่าช้าหรือไม่กระตือรือร้นอะไรประมาณนี้นะคะ นางก็เลยโพสต์ตำหนิ แล้วทีนี้นะคะ ทางชาวเน็ตที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับของปุ๊กลุกเนี่ยนะคะ เขาก็มีการเห็นแย้งเห็นต่างนะคะว่าคุณแม่คุณล้มในห้องน้ำแล้วหมดสตินะคะ เลือดไหลกอง ทำไมถึงไม่โทรเบอร์ฉุกเฉินก็คือเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ซึ่งเป็นเบอร์ฉุกเฉินของเมืองไทยในกรณีที่คนเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน เขาจะได้แนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็จะมีการเหมือนเอ่อยิงหาโรงพยาบาลในหน่วยในเครือข่ายอะค่ะ ที่มันอยู่ใกล้ๆจะได้ส่งไปรับได้ทันท่วงที ที่คุณบอกว่าคุณจะขับรถออกมาแล้วก็มารับกันระหว่างทางเนี่ย มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณมาอีกทางนึง แล้วทางโรงพยาบาลเขามาอีกทางนึง แล้วมันมันจะรับกันได้ยังไงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันผิดหลักการนะคะ เขาก็มองว่าปุ๊กลุกอะเหมือนไม่มีความรู้ด้านนี้ แล้วก็มีคนบอกว่า คือมันไม่เหมือนในละครที่นางแสดงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยที่หมดสติ แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาล แพทย์พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยจะต้องมารุมรักษานะคะ อันนี้มันเป็นชีวิตจริงนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยช่วงนี้มันมีโควิด ซึ่งโควิดเนี่ยทำให้ทางโรงพยาบาลเอกชนหลายๆแห่งเนี่ยมีการลดพนักงานลง ซึ่งการลดพนักงานนั่นหมายความว่าตอนเที่ยงคืนน่ะ ทางคุณหมอหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะน้อยนะคะ การที่นางมองว่าไม่กระตือรือร้นเนี่ย สามสิบ วินาทีที่นางบีบแตรเรียกเนี่ยมันไม่ได้ช้าเลยถ้าเทียบกับความเป็นจริง หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่เขากำลังทำงานอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็เหนื่อยแล้วก็พยายามที่จะดูแลคนไข้ให้ให้ทันท่วงทีให้ให้ถึงให้ถึงทั้งหมดนะนะคะ ซึ่งมันก็เป็นความเห็นต่างของชาวเน็ตนะคะ หลังจากนั้นนะคะนางก็โพสต์ต่อนะคะว่าได้มีการย้ายคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพื่อรักษาต่อ แต่สิ่งที่นางโพสต์เนี่ยมันเหมือนขอบคุณพระเจ้าที่ให้คุณแม่มีลมหายใจกลับคืนมานะคะ พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆนะ ทีนี้ทางชาวเน็ตก็เขาก็มองว่าเอ่อ คนที่ช่วยให้แม่คุณมีลมหายใจกลับคืนมาก็คือแพทย์หรือเปล่านะคะ ควรที่จะขอบคุณแพทย์ตอนที่ทำ ซี พี อาร์ ให้ไม่ใช่ไปขอบคุณพระเจ้านะคะ คุณทำตำหนิเรื่องโรงพยาบาลตำหนิบุคลากรทางการแพทย์ พอแม่คุณมีชีวิตกลับมา คุณกลับไปขอบคุณพระเจ้าไม่ได้ขอบคุณแพทย์พยาบาลที่รักษาให้ ต่อมานะคะ ก็มีการโพสต์อีกนะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่รักในอาชีพก็ให้ลาออกไปเถอะนะคะ ส่วนโรงพยาบาลที่ไม่มีศักยภาพ save คนไข้ใกล้เสียชีวิตก็ปิดไปเถอะ หรือปิดส่วนฉุกเฉินไปเลยยังดีกว่า เพราะว่าแบบไม่มีจิตสำนึกในการที่จะทำงานนะคะ นี่ก็คือโดนชาวเน็ตจวกเยอะมากนะคะ ในทวิตเตอร์ตอนนี้นะ ว่าปุ๊กลุกเนี่ยไม่สมเหตุสมผลนะคะ คุณมีชื่อเสียงก็จริง คุณเป็นดาราก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องไปรุมรักษาคุณนะคะ ซึ่งในโพสต์ของปุ๊กลุกเนี่ยที่เขามีการแชร์แชร์กันเนี่ยเหมือนมีชาวเน็ตนะคะ บอกว่าทำไมทางโรงพยาบาลถึงไม่รีบรักษาคุณแม่นะคะ เพราะว่าทั้งๆที่ถ้าเห็นหน้าคุณปุ๊กลุกแล้วเนี่ยน่าจะรีบรักษานะคะ คนก็มองว่าเฮ้ยคุณเป็นคนเหมือนกันนะคะ มีสิทธิเท่าเทียมกัน การรักษาของโรงพยาบาลก็ต้องเป็นไปตามคิว ถึงแม้ว่าจะเป็นเขตฉุกเฉินนะคะ เขาก็ต้องรักษาไปตามมาตรฐาน แล้วก็ตามขั้นตอนของเขา คุณเป็นดาราไม่มีสิทธิ์นะคะ ที่จะไปบอกว่าเห็นหน้าแล้วต้องรีบรักษานะคะ เพราะว่าคุณค่าของชีวิตคนเนี่ยมันก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นดราม่าสรุปปุ๊กลุกฝนทิพย์ในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดดราม่าเด็ดๆ แล้วก็รวดเร็วอย่างนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ